10 คำศัพท์ที่ควรรู้ก่อนทำประกัน 1. ประกันภัย หมายถึงการบริหารความเสี่ยงโดยการเอาความเสี่ยงของเรานั้น ไปฝากไว้ที่บริษัทประกันภัย และให้บริษัทประกันภัยรับความเสี่ยงแทนเรา 2. กรมธรรม์หมายถึงหนังสือรายละเอียดสัญญา เงื่อนไขและผลประโยชน์ต่างๆ ที่บริษัทประกันใส่เอาไว้ให้เรา 3. ผู้เอาประกันคือคนที่ได้รับความคุ้มครองจากบริษัทประกันตามแบบที่เราสมัครไว้ 4. ผู้รับผลประโยชน์ คือคนที่จะได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทน เมื่อผู้เอาประกันภัยเสียชีวิต 5. เบี้ยประกัน ก็คือเงินที่เราต้องจ่ายให้กับประกันในแต่ละปีนั่นเอง 6. แผนประกัน ก็คือแบบประกันที่เราทำไว้ เช่น ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง 7. สินไหมทดแทน คือผลประโยชน์ที่เราจะได้รับ อาจมาในรูปแบบของค่ารักษาพยาบาล หรือว่าเงินชดเชย 8. เคลมสินไหมทดแทน หมายถึงขั้นตอนที่เราจะได้รับผลประโยชน์ จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับของแต่ละบริษัท 9. ระยะรอคอยเอาประกัน หมายถึงระยะรอเอาความคุ้มครองจากประกัน เช่น ประกันโรคร้ายแรง จะได้รับความคุ้มครองก็ต่อเมื่อหลังจากที่เราทำประกันไปแล้ว 90 วัน 10. เวนคืนกรมธรรม์หมายถึงการขอยกเลิกสัญญาประกัน โดยจะได้รับเงินกลับคืนตามมูลค่าของเวนคืนประกันในปีนั้นๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ถ้าอยากรู้ข้อมูลตรงไหนเกี่ยวกับประกัน สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ในช่องประกันชีวิต Take Care ดูแลอย่างมืออาชีพครับผม